ไปดีพี่น้องวัสดุสุขคนวังสังสุวรรณพี่น้องจ๋ามาค่ะวันนี้เสนอนำเสนอเมนูค่ะนำเสนอนำนำเสนอ มีอะไรบ้างนะคะเนาะ มีปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มปลาหมึกค่ะ หมูสามสั้นหมูสามสั้นพะนะหมูสามชั้นทอด แล้วก็มีไส้แล้วก็มีแมงค่ะมีแมงอะไรน้องนางขางขาค่ะนี่ มีหอดอันเขียดขาค่ำหรือเขียดอีแอพร้อมนี่ แมงอีโปมค่ะ จิ้งดีดค่ะ สลิงค่ะรวมกันค่ะสรุปแล้วรวมมีดักแด้ด้วยค่ะนี่รวมกันค่ะ
รวมมิตร
รวมมิตรนะคะ มาค่ะบ่อไรห่างตั้งกล่องนี้คนพาไปหากิน คนมาไป <laughs> ว่าไปหากินเลยเนาะ โอเคนะคะนี่ตั้งกล้องกินเลยค่ะว่าเห็นปากเลยพี่น้องเด้อ
บ่เห็นปาก
ไม่ให้เห็นปากก็เห็นแต่แนวกินค่ะ
โอ้ย
พี่น้องจ้ามาจวดจานน้ำกันนะคะเด้อ กินแล้วเนี่ย ตั้งทั้งโต๊ะทำไมเออซ้ำสิกินไม่หอดข้าวกี้มาอยู่เนี่ยข้าวกี้ ข้าวกี้ท่าใครพี่น้องเลยเนี่ย เป็นอย่างละอ้วนจะเป็นอย่างอ้วน เอาไปกินแม่เขา เขาเห็นอยู่กินเขาก็หมูเลยนี่ไม่หมูเนาะ ปลาหมึกไข่ค่ะ หมึกไข่ตัวใหญ่ๆกินหมด แม่ที่มันตัวพอที่หมูอันที่มัน แรงมันเดี๋ยว
เออ
มันเลยกินปลาหมึก
รำคาญมากเลย
คือคนมากอะไรนะคนนั้นตัว
โอ้ย
มันออกไปคนแสนแปด
แต่ว่ามันจากอำเภอแต่ว่า
อืม
อันนี้มันจะบอกอันนี้มันจะบอกน้ำมันดอก
เพราะว่าจะปล่อยมันก็ไป
บ่
มันจะนั่งนี่ขึ้นนี่เหรอ
บ่บ่ พอแล้วเจ้าให้เจ้าสิวุ่นวายเอากันนี่อีก
เอากินว่าจะวิ่งหาที่ไหน เอาละซิมก็ได้
กรอบ
ซิมปลาหมึกอ่ะ
กรอบ
ปลาหมึกนะ
บ่อยาก
เออ
พลอยโอ้ยหากว่า พลอยพลอย
ข้าวกินดูดิ
อืม
ข้าวกินข้าวไปซื้อไม่
บ่ได้เหนียว
เออบางเจ้าดิยำจะกระตักกระตัก
แม่น บ่หนำหนังกระติก
อืม
อันนี้บ่เลยค่ะ
อืม
ละลายในปากเลย
อืมอร่อย น้ำจิ้มสูตรนี้ใส่ตะไคร้
อืม
มันก็หูเลยกินก็หูเลย รสชาติอะอร่อย แซ่บเผ็ดมาก มีมันก็ขายหนึ่งสิ
อิหยัง
มันขายในกรอบเหรอ
อืม ลืมถามเพิ่นว่าบุรีรัมย์ประชุมไป
ยังมันสองตัวมันวันให้เลย
มันอยากไปเกิดใหม่มั้ง
อืม เรื่องไปน้องเรื่อง
นึกแต่พวกอันเพิ่นใส่ขี้อะ
เนาะหรือ
ยอมเลยว่ะ
อืมน้องนางขางขา
อืม สุดยอด
อีโปม นี่โกงเลยเหรอนี่โกงเนาะ มาเถอะที่เรา
อืมที่ขังก็ได้ขังให้มันอันนี้แล้วค่อยนี่ก็ได้
เป็นยังไงเขาเรียกให้ไปด้วย ไม่ได้ทำจับทำมาจับยังไง คือว่ากินเขา
โอ๊ย
ไงฮะ
จะทำให้กิน
กินไปเรื่อยๆตัวไก่ลงมา
ลองกินตั้งแต่กินน้ำเลยนะ
ไปนกเขา มาที่บ้านก็ว่าบ้านหลายอยู่เดียวเนาะ โอเคเนาะไปอยู่มาที่บ้าน แต่ค่าที่หาก็ว่าแพงเลยเนาะ ที่บาทพอดี
พอฟังอยู่พอฟังอยู่ดอกเพราะว่ามัน มันโอเคอยู่นี่มันโอเคมากเลย มันก็บ่ได้ว่ามันเกินไปเนื้อเกินไป
อืมมันหมูสามจ้ะ
เบิ่งเบิ่งฟังเบิ่งรสชาติโอ้โอเคของเขาอยู่แม่แม่
อืม โอเคแต่เนี่ยมันบ่ได้เหนียว
อืม
อ๋อ เฮ้ย
นี่ขนาดแม่นั่งอยู่นี่ละมึง
เฮ้ยไผ่ เดี๋ยวจะเอาดินสอสีแดงมาเขียนคิ้วให้มึง
มึงให้พอเขาออกมานะมึง
พอจะเปิดคลิปดูเลย เออนึกว่าสตอไปนั่งกินจนอิ่มอีก
อืม มีอยู่เด้
คอยนี่ล่ะ มันเบิ่งฮะกินอิ่มแล้วเมื่อเริ่มไม่ผมมันก็อิ่มแล้วจะว่าบ่ล่ะ ตอนนั้นพี่ทิ้งเขาไงถึงบอกว่าไปไหมเออเอาลง ลงมาอยู่นะไปไปที่เขาอิ่มเลยแต่ถ้าคำเขาเนี่ยได้ได้ได้อืม มันจะกระสุนของ บอกว่าอยู่ซื่อๆได้บ่อยู่กับว่าแกออกก็อย่าไปเฮ็ดเด้อ เฮ็ดเองเฮ็ดเอง เจ้าเขาก็จัดไปสุดนึง ไอ้แกแกไปอุ่นน่ะไปอยู่ไปห่อผ้าไม่ค่อยบ่ได้มันก็บ่ มันก็บ่ได้แม่นสิได้อิหยังขึ้นมาไปอยู่ ไปดึงผ้ามาซื่อๆเนี่ยแล้วก็ไอ้แอ๊กแอ๊กแอ๊กเนี่ย ไปอยู่ อันนี้สามใหม่บ่เฮ้ยนี่
อืม
มันกินฮับผิด
เอามากับหกสิบ
มันใหม่ก็หกสิบสองใหม่ก็ห้าสองใหม่ใหม่ได้สี่ยี่สิบบาทสองใหม่เด้มันนึกว่าข่อยเอาวันยี่สิบ แต่บ่ฮู้ว่า
ยี่สิบห้าไปยี่สิบห้าแต่ว่า
อืม มันจะยังเดียวนะยี่สิบอะไรนะ
บอกว่า ราคายี่สิบห้าบาทจำกัดเด้อแต่ว่าฝั่งนี้มีใครฝั่งนี้บ่มีใคร
อืม ฟังแต่ที่บอกมันโตแปรไง
เออเขาก็
อันนั้นก็ยี่สิบห้าคือกัน
แม่นแต่ว่าบ่ได้หยิบมาเด้ฝั่งนั้น
แต่เราบอกเอามายี่สิบสองใหม่อืมจะข่อยว่าไปต้องเอาผมไม่ขายของ
เออก็หยิบแต่กองนั่นล่ะมาสี่ตัวบ่แม่นเด้
อืมอืม ของนี่นะขอเอาสองตัวนี่ดิ ตัวใหญ่นี่อันนี้ตัวน้อยยี่สิบอันนี้นะตั้งหากมันจะมีอันนี้ยี่สิบติดจ้ะมันมันมีของยี่สิบห้าสองมันไม่ใครก็บอกไม่ใครมันจะมีใครยี่สิบบาทนี่นี่นี่อันนี้อันยี่สิบบาทนี่เอามา
เออมันมันอยู่ถาดเดียวกันบ่แม่น
บ่คนละถาดสามบาทเป็นเดี๋ยวไปอยู่ ฉันเอาหย่อยหกสิบอยู่ตีอันนี้ยี่สิบบาท เออหัวนะฟันเถอะ มันจะหัวยี่ จะเห็นบางมันมันสื่อยืนสื่อเดี๋ยวมันไปตันหนาร้านจนมาขอเลือกเนี่ย เนี่ย ไม่ได้ยี่สิบบาท สองไม้นั่นไม่ได้ยี่สิบห้าตัวใหญ่น่ะปะยุมีสองตัวน้อยเนี่ยเนี่ยไม่ได้ยี่สิบ
บ่บ่ก็สิอั่นเบิ่งว่ามันหยังแล้วอยากรู้ว่าอัน อันใดที่มัน ที่ความแตกต่างบ่นั่นแหละ
อืม ผมก็เป็นเออเขาเรียกว่าเอออันนี้มีใครยี่สิบติดจ่ายี่สิบอันนี้อันนี้ยี่สิบห้าอันนั้นมันไม่ใครยี่สิบห้ามันเหรอ
อืม บ่ไหวแล้วอะ
มันก็เลยต้องแกมาขายแต่
เคารพธงชาติก่อน เก่งเก่งชาติไทยขึ้นแล้วอ้วน
เอ๊ะ มึงเจ้าตะเขาที่ไหนหนามึง ฮะเรากูมากินตอน มาใหม่จะได้หายนอน เจ้า มันจะแม่แม่ให้คอยสิวัน ไปให้มันเดียวหนาเจ้าเนาะ
สิว่าเอ๊ะแม่นี่จมหยังวะ
ให้มันจะปูเลยวะ แม่แม่เมียนี่ให้คอยนี่เหรอ
อีห่ามึง ไปไสบ่ได้ญ้อนมึงนี่ล่ะ
อืม
ถ้าบ่มีพวกมึงนี่ สิว่ากูอยู่อเมริกาแล้วล่ะป่านนี้
สบายเบื่อเลยแต่ แต่พอบอกที่ด่าไม่เลยพอมา
บ่ได้ สะอื้นสะออนเด้อผัวกับเมีย
อืม
กับลูกกับเหล้า
ไปหาเลาะเลยนะฮะ
ก้มตาลงก็โอ้ย สิบสี่ตัว
อืม บอกไปแล้วทั้งเอามาจากมัน บอกไปแล้วปักมา ไม่มีประเด็นหน่อยไม่เรียกว่า แต่มาใส่เหี้ยคนละ ละ เอาปัญญาดูไม่ดีที่เห็นนะไปเห็นอยู่โรงงานไม่กันเนี่ย
ว่ามันจะ
ว้าดินเดียวกันเลย
ว่ามันจะสั่นพ่อฮะเจ็บดาก
อืม
อ้วน
ได้แก้ให้ได้เนาะ
เออจะเป็นมานอนอยู่นี่
อืม
อยากเอานอนเอาดักทั้งกัน
รู้เรื่องนี้ดีวะ เขาเอาเรามึงเอาหลักยังไม่ทำอ่ะว่า
เอานอนเบียดกันทั้งกัน ค่อยมีจังค่อย
เนี่ยว่ะ
สาแก่ใจ เห็นบ่น่ะเห็นบ่
เอากินวัตถุอย่างกันเถอะ อืม
นิ
เอาดาบตั้งกันนี่ดี
ดนึงก็ได้นิดนึงก็ดีเออหรือถ้ามันอันนี้ข่อยบ่ได้แต่ว่าข่อยเอาขาไปพาดมันมันก็มันก็ยอม
เอาแต่ไม่แห้ง อืม อืม
อืม
อืม
แต่ว่าถ้านอนนำกูบ่บ่บ่เท่าใดดอกเพราะว่าเงาะเอออีหมู่ว่าเออขึ้นไปบ่ได้แท้ละ
พี่น้องคนนอนเนี่ยผู้หนึ่ง ว่าอะไรกินเนี่ยกินกินเดียวไปนอนนะคะ
อิ่มน่ะ
กินเขาเหลวลงแข้งลงขาค่ะ
โอ้ยลงขึ้นตาข้างๆแหวเบาหวานขึ้นตา
ขึ้นตาพี่น้องขึ้นตาแต่พี่น้องจากคลิปนี้ขอจบไปเพียงตำนี้เด้อขึ้นตาแล้วนะขึ้นตาขึ้นงอนไว้เลยพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
ขึ้นตา